เริ่มจากไฮ่กกพอกเลยครับมื้อนี้ <coughs> สวัสดีครับ ช่องรถไถสายหวานครับมื้อนี้มา หน้าบรรณธงนะครับ มาเริ่มจากไฮ่สุดท้ายเลย ไฮ่กกพอกนะครับ แถวสุดท้าย อ่าทั้งเบิดก็สิบสองแถวนะครับ ตัวไฮ่กกพอกนี่ก็สิบ่งามส่ำหมู่ปานใด แต่ว่าปีกายก็บ่ส่ำนี้นะครับ มี รถไถเข้าบ่ได้อยู่ประมาณแขนหนึ่งครับตรงนี้ อ่าเป็นการ มีการใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ถ้าแม่มาใส่ปุ๋ยให้แล้วหน้านี้ อ่า นี่ครับเขียวปื๊ดเลยตอนนี้ นะครับ มันสิตั้งท้องบ่หรือจั่งใดนะครับ เนี่ยปลายเริ่ม ยาวแล้วนะครับ เริ่มรู้แล้วสิล่ม นะครับสำหรับหน้านาทง ถ้าจำได้ก็ใส่ขี้ไก่ร้อยกระสอบนะครับบ่ทั่วข้าวเหนียว ตัวนี้เฮาอยู่ฝั่งข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวแอลออน ฝั่งข้าวเหนียวแอลออนปีนี้ มาแน่นดีคักนะครับพี่ เอาแห้งใส่ถึกปุ๋ยเข้าไปประมาณ สองอาทิตย์นี่นะครับ เขียวปึ๊ดนะครับ เข้ามาเธอก่อนเนี่ยมัน เขียวเหลืองนะครับเขียวเขียวออกเหลืองเหลืองจักหน่อยบาดนี้มัน มันเขียวเข้มบาดนี้งามนะครับ โอเคเลย นะครับแถวที่สองนี่ เนี่ยข้างกัน มีหน่อยหนึ่งนะครับ ข้างให้กกพอกับมีเหลืองเหลืองหน่อยหนึ่ง นี่ก็ถือไป สองอาทิตย์คือกันนะครับมีสามไฮฝั่งขวาพุ่น ปุ๋ยมันบ่พอได้ปู ได้หว่าน หลังจากหมู่ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจังไปเบิ่งว่าเขียวบ่นะครับนี่เขาไล่จากหัวหน้านะครับ ไล่จากหัวหน้าลงไปเดี๋ยวสิยาวไปฮอดข้าวเจ้าไปเลยนะครับ อ่ะเขียวเริ่มเขียวเข้มขึ้นมานะครับห้อยไอ้หมีมา ตัดนะครับตัดแล้วลากออก ไอ้หมีก็บ่ได้มาหลายเดือนแล้วนะครับบ่ได้ชวนเพิ่น ช่วงนี้เพิ่นก็ กรีดยางน้ำแน่นะครับไอ้หมีสลักหาย โอ้เป็นตาเบิ่งครับโอ้ยอยากให้เรามาเบิ่งครับเว้ย นะครับสีมัน เอาเรื่องละบัดนี้ มันสิเป็นจังซี่นะครับช่วงแรกเกิดดี มันก็สิเขียวเข้มอยู่ช่วงหนึ่ง บานพอได้ประมาณเดือนเดือนครึ่งนี่เริ่มเหลืองบานนี้นะครับ เป็นเหลืองอ่อนๆบานนี้พ่อ สองเดือนเต็มบานนี้ถึก ถึกปุ๋ยเข้าไปนะครับ ยาว่า ลักใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่า หน้าทงอื่น บ่ได้ผลนะครับอ่ะ ยากลับมา ใส่ปุ๋ยให้ทั้งผีนะครับ เพราะว่าน่าสิได้ผลกว่าหมู่ ก็ ที่แรกก็ว่าให้ผมเฮ็ดเองนะครับ ให้ผมลงทุนเองปีนี้ อ่าก็ตั้งแต่ ค่าน้ำมันไถปั่นผลละครับหว่านค่าหว่าน จ่ายเอง บานพอตอนใส่ปุ๋ยบานนี้ เฒ่าแม่ แล้วก็สิว่า หน้านี้สิไข่กว่าหมู่แหน่แล้วก็มาใส่ปุ๋ยเอานะครับประมาณ ฟังเบิ่งประมาณห้าหกสอบนะครับ ใส่ไปหลายเติบนะ ทั้งข้าวเจ้านำ เพราะว่าบ่ได้ใส่ เอ่อ เร่งโตนะครับ อ่า บ่ได้ใส่แต่ขี้ไก่นะครับขี้ไก่แล้ว ขี้ไก่แล้วก็มา ปุ๋ยหมากเลยนะครับอ่ะ เร่งหมาก มันกำลังสิมานล่ะครับตอนนี้ ใกล้สิมานมีเหลืองๆหน่อยนึง ช่วงนี้เวลานี้ก็ประมาณ สี่โมงนะครับบ่ายสี่โมง โรงเรียนเลิกแล้วนะครับเล็กน้อยก็สิ ที่เมื่อแล้วก็มีครับที่ทยอยมากก็น่าสิมีอีกนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าธง อ่านี่นี่มันสิมีเหลืองๆจังสีจักหน่อยนะครับแต่ว่าพวกใต้ห่มจังสีนี่เขียวเข้ม นะครับเขายังอยู่ไอ้ ไอ้กับเขาแอลออนอยู่นะครับตอนนี้ กะบ่มีวิดีโอยาวโดนแล้วนะครับ ก็เลยเอาสีสาดยาวเลย นะครับทั้งเหนียวทั้งจ่าวไปเลย อ่ะพวกเหลือไฟ เหลือไฟมาแน่กะ แม่งเจาะนะครับอ่ะ บ่ปันใดบ่ นี่ปันใดนะครับ บ่รอดบ่น่าสิรอด อ่า เขียวพืชมีจุ่มเหลืองๆหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าก็น่าพอใจแห้งแล้วครับ เพราะว่าช่วงหนึ่งมันเหลืองนะครับ ต้นนี้ถ้าจำได้ก็มีแตนนะครับแตนห้างบักใหญ่หนึ่งเดี๋ยวเขาสิเวียนออก ห่างประมาณ ห้าหกเมตรนะครับอ่ะ เวียนออกมาแล้ว บนนำนะครับโอเค แตนตัวใหญ่ อ่ะมีเหลืองๆจักหน่อย นะครับอ่ะ ให้กกว่า ยังมีน้ำ ถ้าฮอดให้กกว่าก็ เริ่มมีสามสามสามร่องหน่อยๆนะครับนี่ หนึ่ง สุดทั้งพุ่น อันผู้บ่ถือขี้ไก่ล่ะคือเขียวกว่าหมู่นะครับ พวกบ่ถือแจทั้งพุ่นนะครับพวกไฮลุ่มมันลุ่ม น้ำพัดปุ๋ยไปหามันบ่ นะครับพวกนี้ยังว่าอมเหลืองเนี่ย พวกอยู่ลุ่มผัดเขียว มันกำลังสิกลมนะครับ กำลังสิม่าน มาน้ำทางว่าหันนะครับ ตรง มาจากทางนี่ เอ่อ ออกห่วงแล้วนะครับ ออกห่วงแล้ว นะครับ ก็เลยมาเบิ่ง อ่า ข้าวเหนียวดอแอลออนเฮาเป็นจั่งใดนะครับ ตอนนี้ก็ กลม บ่ได้กลมดีนะครับ เขียว เขียวอมเหลืองจักหน่อย แปลก แปลกแต่ไฮลุ่มนั่นนะครับ มันเขียว เขียวบ่เหลืองเลย เอ่อ เป็นสีแซมนะครับบัดนี้ แซมเหลือง ถ้าแม่เพิ่นมาเพิ่นพอใจว่าซั่นเอามาใส่นี่ฮะ เริ่มจากไฮนี่นะครับ นี่ไฮนี่ เริ่มจากไฮนี่ ใส่ที่หลังนะครับ สามไฮ ไปนี่ ใส่ที่หลังยังเหลืองๆก็มี ยุ่มเหลืองๆก็มี อ่า เขียวสากกว่าหมู่จักหน่อย แต่ว่าน่าพอใจนะครับ เดี๋ยวสิ ยาวไปเลยนะครับ ยาวจนตัดไปเลย ทั้งเหนียวทั้งเจ้าไปเลยนะครับ ในวิดีโอนี้ ถ้าไปยืนแทกเบิ่งก็เพียงแอวแล้วครับ นี่ ตกไก่นี่ เพียงเอว โอเค คาดว่า มื้อนี้มันหกนะครับ จักกลางเดือน กลางเดือนสิงหานี่ก็ น่าสิ ออกห่วงนะครับ คิดว่า คิดว่านะ น่าสิกลมขึ้นมานะครับ เรียบร้อยครับ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว โอเคเลยนะครับ โอเคอยู่ปีนี้ พ่อใหญ่มั่ง มั่งไอ้คอกงัวแล้วเรียบร้อยนะครับ ขนเมื่อเบิด เอาไปใส่หน้าทางโค้งบ่ โอ้ยหน่อไม้แนมไปแต่ทางไกล อ่ะมาเบิ่งมอน ปลูกไว้นะครับ ประมาณเดือนละละ ไปย้อนมึงก็ได้นะครับ ปลูกเอียง ปลูกเอียงก็ออกหมากอยู่ นะครับ อ้าวความจำเตือนแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวต้องฝ่าลงไปนะครับ ออกหมากอยู่ติดอยู่ ตัวนี้ทำทาสีล่อแร่แต่ว่าก็อ่ามีหน่วยออกมา ติดคือกันนะครับอ่าเป็นหน้านี้ก็มีห้าหกต้นแล้วนะครับพอได้กินส้มกินหวานนะครับ สุกมาแล้วมันสิหวานฉ่ำนะครับอ่ะต้นนี้ใบเหลืองเขาเหรอเป็นยังไงนอติดก่อนต้นนี้มารุ่นมีหน่วยแดงนะครับอ่ะข้าวเจ้าเลยครับมาหอดข้าวเจ้าอ่ะทางเขาเพิ่นมาตัดหญ้าแล้วนะครับ มีพี่น้องมาตัดหญ้าแล้ว ผู้ดูแลอยู่นี่นะครับ ที่เขามารอบก่อนเพิ่นกำลังตัดนะครับ ประมาณเทละรถอีแท็กเอาเทละรถอีแท็กเลยก็เพิ่นก็บ่เอาค่าพร้อมนะครับ เพิ่นก็ได้เพิ่นบ่คิดค่าจากเจ้าของนานำดีครับเพิ่นก็ได้หญ้าไปให้สัตว์เลี้ยงเพิ่นโอเคมีต้นหนึ่งก็ได้เอ่อนี่อีกต้นหนึ่งนะครับปงอยู่นี่ปงยอดเขียวอยู่นะครับรอแร่แต่ว่าก็ติดอยู่หากน้อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวให้เพิ่นแข็งแรงกว่านี้จังเข้าใกล้เอาเบิ่งข้าวเจ้าโอ้ยมั่งปลาหญ้าหกๆนะครับแล้วมั่งจนแตกเบิดแน่นอนแน่นอนหญ้าว่าเอาหน่อไม้น้ำบ่อนนี่ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ตอนสองเดือน ใส่ไปอาทิตย์ที่แล้วนี่ละกับมีเป็นคลื่นนะครับ สูงแล้วก็ไปตำเป็นหลุมอยู่หันอ่ะนี่ข้าวเจ้าก็พอใส่ได้นะครับก็บ่สู้ข้าวเหนียวปานใดอ่ะก็ใส่ได้ข้าวเหนียวนี่หญ้าเอ้ยข้าวเจ้าฟังนี่หญ้านะครับอืมอ่ะสู้หญ้าได้บ่ตัดออกไปแล้วนะครับสิยาวขึ้นกว่าหญ้าบ่นี่ตัดทั้งเขาทั้งหญ้าออกโอ้มันตัดออกจนงามนะครับนี่ฮะเออจังเป็นคันแท่หน้าเนี่ยบาด <laughs> มั่งจนแตกนะครับเพิ่นก็มาเอาหญ้าได้หญ้าไปนำอู้ให้นี่เสียหายแต่นี่น้อยเดียวครับนี่ถึกปุ๋ยเข้าไปเอาเขียวขึ้นมาอยู่หญ้าก็เห็นตะดอกแล้วนะครับนี่เบื้องนี่ก็หญ้าหลายนะครับ ก็เลยตัดโอ้พอเขาเดือนที่สามนี่อาจสิสู้หญ้าได้อยู่บัดแดดสี่โมงยังห่อนอยู่นะครับตอนนี้เหงื่อย่อย นี่ก็ตัดคือกันเอาขึ้นมา เป็นตะสูได้อยู่ เป็นตะสูหญ้าได้อยู่ นี่ เอ่อ หรืออาจจะเป็น ปูนะครับ ปูสวยนะ มาอาจเอามองนี่ออกนะครับ เรียบร้อยเลย จึงเป็นทาง ไอ้ที่สามฝั่งนี่ก็เอาถือปุ๋ยขึ้นมันก็ เลื่อมขึ้นอยู่ตัวละ เออคืออยู่ครับบาน เออเพิ่นมาใส่หาหกสอบอยู่เด้ นะครับ หญ้ามาลงหน้านี้นะครับหน้าอื่น หน้าอื่นบ่น่าสิได้ผล นะครับแต่ว่า ให้นี่ก็เสียหายกับหญ้าอยู่ หน้านี่เสียหายอยู่ ตีเต็มๆแล้วก็เกือบไร่หนึ่งพุ่นแล้วครับ รวมสามสี่ไร่เนี่ย ต้นนี้น้ำพอดีเลยที่ละบาทนะครับ น้ำพอดี หลายจักหน่อยนะครับประมาณ เครื่องแข็ง น้ำเครื่องแข็งครับนี่ ถือปุ๋ยเข้าไปเขียวขึ้นนะครับเอ้า มันสีงามกว่าผุนแล้วนี่มันไฮใหญ่นี่ จะไป งามกว่าข้าวเหนียวผุนตัวนี้ ให้นี่มีหญ้านะครับอ่ะ ไอหมี นะครับไอหมีถ้าเบิ้งนี่ปีหน้าก็คือดันคันแท่น้อยเลยนะครับ ดันคันแท่น้อยเลย สามสี่ไฮทั้งนี้ สู้หญ้าบ่ได้นะครับอ่า ไอหมีเบิ้งแท้ละ เราติดตามกระแสผลงานเราอยู่ <laughs> แต่ว่าเราบ่ได้มาเองแค่นั้นนะครับไอ้นี้ นั่นเป็นหมาเหยาะๆอยู่ตัวนี้ โอ้ยให้ลุม น้ำมันมาพี่เบิดติล่ะ เป็นหมาเหยาะๆอยู่นะเนี่ย อ่าน พอมันเขียวแล้วมันก็โอ้เป็นตะเบิงครับ มีเดินอยู่ซื่อกอไผ่หันน้อยเดียว นะครับเป็นคูปีมันเป็นดินเหนียวเหนียว หินหินนะครับนี่ โอ้ให้ให้นี่ โอ้ต้องมาเบิ่งให้นี่นะครับ โอ้โหโหโห โอ้เป็นอีกแบบหนึ่งเลยครับ ประมาณช่วงสองเดือนนั่น มารอบก่อนน่ะมันเหลืองมันบ่เป็นตะเบิ่งนะครับ โอ้มารอบนี้เปลี่ยนไปอีกนะครับ ใจชื้นขึ้นมาอีก โอ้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  เกือบบ่มานะครับ เกือบบ่มาพี่ให้นี่ก็ ให้นี่เฮ็ดยากกว่าหมู่ไถยากกว่าหมู่นะครับนี่ได้ผลนี่นี่ฟูขึ้นมาแล้วนะครับถึกปุ๋ยเข้าไป มีร่องนั้นที่น้ำหลายแน่มันสิเหลืองกว่าหมู่แน่ เอาละเด้บานข้าวเจ้า เกือบบ่มาพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็ เออใจฟูขึ้นนะครับ <laughs> ยังมีข่าวสิได้อพยพนะครับช่วงนี้ พี่น้องตามชายแดนอพยพมาอีกแล้วนะครับ อพยพมาอยู่แถวบ้านอีกแล้ว ชายแดนจักสิจบจั่งใดผม ผมก็หาไปไปหับลูกมาจากเมืองนะครับ หรือสิได้ขนกลับไปอีกนะครับเพิ่งมาเพิ่นว่าเพิ่นเรียนบ่ทันหมู่ก็เลยนะครับ เอามาอุ้ยลืมไปเสียงเป็นจั่งใดเนาะเสียงเขาดีบ่นะอะนะครับ ประมาณสิบห้านาทีแล้ว โอ้ยใส่ปุ๋ยเข้าไป เป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ โอ้ดีดีขึ้นหลาย ตอนใส่ปุ๋ยนะครับ ก่อนใส่ปุ๋ยเนี่ยลบไปเบิ่งก็ได้ครับ ปากออกความใดมันก็เมื่อยนะครับ โอเค หลังจากนี้คันแม่นเอาเขาออกแล้วมองข้ามช็อตนะครับยูคาเขาสิเป็นตาตัดบ่นะครับยูคาลำส่ำแขนนี่มีแน่อยู่นะครับลำส่ำแขนเออเป็นตามาตัดบ่นะครับเออยาวประมาณร้อยเมตรฮอดบ่ประมาณร้อยเมตรร้อยกว่าเมตรนะครับ มีลำขนาดกกแขนนะครับก็มีอืมเหมาะๆนี่โอ้แต่ว่าตัดกับเนื้อลวดนะครับ มันก็สิประมาณนี้บ่แขนแล้วเกือบส่ำขานะครับส่ำน่องโอเคจังว่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเอาเข้าออกแล้วโอ้โอดีต่อใจมากนะครับ ดีต่อใจมากข้าวข้าวเจ้านี่ <laughs> โอ้ยพี่น้อง <laughs> โอ้เกือบบ่มานะครับ เกือบแม่นเกือบแม่นคิดว่ามันคือเก่าอยู่ตลอดนะครับโอ้พอใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้ว เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับข้าวเจ้าเป็น มันสีงามกว่าแอลออนเทิงๆพุ่นแล้วนี่นะครับอ่ะโอ้เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปความรู้สึกก็เปลี่ยนไปครับโอ้ขอบคุณที่รับชมมาฮอดตอนนี้นะครับ รับชมมาฮอดตอนนี้ถ้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้แน่แล้วก็ฝากกดติดตามให้ช่องรถไถสายหวานนำแน่ครับ ตอนนี้ก็ก้าวมาถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ กว่าแล้วนะครับอ่ะก็พยายามนี่แหละครับออกมาขับรถออกมาประมาณสิบห้ากิโลนะครับ มาถ่ายหน้านี่ขี่มอไซค์ออกมาผู้เดียวอยากมาแห้งได้ยินข่าวว่าสิได้อพยพนะครับเอ่อผู้ผู้อยู่ชายแดนนั้นมาแล้วมาหาเฮาแล้วนะครับ แต่ว่าเฮาสิได้ไปต่ออีกบ่นะครับอ่าผู้เฮาอยู่นี่แต่กำลังคุยกันว่าคุยกันฮอดวันที่เจ็ดมื้ออื่นนี่ครับจังสิคุยกันออกมาจั่งใดเฮาก็เตรียมพร้อมไว้ก่อน นะครับ เออเกือบบ่มา ฟังนี่ก็ถือว่า ผ่านแล้วนะครับนี่ สี่ไฮ่ทางนี้เอาผ่านเบิดละ เหลือแต่ทางนี้ครับสู้หญ้าได้แน่บ่ได้แน่ เฮ็ดคันแท้นะครับให้มีเฮ็ดคันแท้ปีหน้า ดันขึ้น จังสิสู้หญ้าได้นะครับ โอเคครับ สำหรับวิดีโอนี้ลาไปด้วยเวลา โอ้ นะครับยี่สิบเกือบสิยี่สิบแล้ว โอเคเกือบบ่ว่าเบิ่งเกือบบ่รู้สึกดีนะครับ ขอบคุณอีหลีครับนี่ให้ที่สองกับเป็นเข่าขึ้นมาเนี่ยเบิ่งที่แรกมันบ่เป็นจักเทื่อนี่ มารอบนี้ เออ ฟูขึ้นมานะครับ โอเคครับลาไปกับ คันแท้ คันแท้ที่เพิ่นมาตัดออกนะครับ ไปผุนไล่ไปผุนจนฮอดปกฐิน นะครับก้อนใหญ่ๆเพิ่นก็เอา มันตัดยากเพิ่นก็เอาไว้ซะก่อนนะครับอ่ะ โอเคครับเอาตัดไปกับให้ที่ กำลังสิสู่กับหญ้าครับกำลังสิพ้นจากหญ้ามาลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ เมฆสิหลายแน่นะครับ ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ